สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ ชีวิตของเรานั้น เป็นชีวิตที่ มีความงดงาม มีแผนการของพระเจ้า และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มีลิขิต มีน้ำพระทัย มีเป้าหมายที่พระเจ้าทรงมอบไว้สำหรับเรานะครับ ชีวิตของเรานั้น ถ้าหากว่าอยากจะประสบความสำเร็จ และ มีความสนุกนะกับการดำเนินชีวิต เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ บางคนดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกว่ามันเป็นภาระนะแต่บางคนดำเนินชีวิตรู้สึกว่ามันเป็นความสนุก เพราะว่ามันเป็นการท้าทาย เป็นการได้เผชิญภัยกับพระเจ้า พี่น้องขอให้ท่านคิดนะครับว่า ยังมีอะไรอีกมากมาย นะที่เราจะต้องไปพบ ยังมีคนบางคนที่ดีอย่างมากที่เราจะต้องไปเจอ ยังมีบางสถานที่ที่ มันจะรู้สึกว่าโอ้ถ้าเราได้ไปแล้วนะครับ มันเป็นที่ที่เรารู้สึกมีความสุขมากนะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยเราอยู่ ชีวิตมันไม่ได้จบแค่นี้ พระเจ้ามีสิ่งดีๆให้กับเราอีกมากมาย นะครับ คนที่ มีความสุขและประสบความสำเร็จนั้นต้องรู้จักตัวเอง การจะรู้จักตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าคนที่รู้จักตัวเองก็หมายความว่ารู้ว่าเรามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร รู้ว่าเรามีอัตลักษณ์เอกลักษณ์อะไร นะรู้ว่าเรามีของประทานอะไร หรือทาง คนทั่วไปเขาเรียกว่าพรสวรรค์ หรือทักษะพิเศษนะครับ ถ้าเรารู้จักตัวเองเนี่ย เราก็จะได้มุ่งในสิ่งที่เป็นเรา เหมือนกับนกก็ต้องบิน นกพยายามว่ายน้ำไม่ดีนะครับ หรือว่า ปลาก็ต้องว่ายน้ำอย่าพยายามจะบิน หรือว่าสิงโตก็ต้องอยู่ในป่า เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนประเภทไหน ก็คือมีของประทานอะไร มีภาระใจอะไร ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะ ช่วยให้เราที่จะ ประสบ ความสำเร็จแล้วก็มีความสุขเพราะว่าพี่น้องดูนะครับอย่างนักดนตรีเวลาเขาเล่นดนตรีไม่ได้ถือว่าเป็นภาระหนักนะครับเขาก็มีความสุขในการเล่น หรือคนที่เป็นหมอ นะทำอาชีพหมอก็มีความสุขในการเป็นหมอนะครับแต่ถ้าหากว่านักดนตรีลองไป เป็นหมอโอ้โหจะเป็นภาระหนักมากหรือหมอนะครับไปเล่นดนตรี ไปทำอาชีพดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่ ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักตัวเอง ว่าเราคือใครนะอย่าพยายามที่จะไปเลียนแบบคนอื่นบางครั้งเรา ดำเนินชีวิตนะครับวิ่งตามกระแสซึ่งมันไม่ใช่เรา เพราะหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เราได้เห็นทุกวันนี้ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องไป เลียนแบบคนอื่นหรือเราจะต้องเป็นแบบคนอื่นเนี่ยเพราะว่าเราก็ต้องเป็นเราเพราะเราเป็นเรานี่แหละเราจึงมีเอกลักษณ์ และเราเป็นเรานะครับเราจะมีความสุขที่สุดแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย เราจะมีความสุขยากเพราะว่าเป็นคนอื่นนี่เป็นยากนะครับเพราะบางครั้งเป็นเราเองบางครั้งยังค้นหาตัวเองไม่เจอเลยแล้วพยายามจะไปเป็นคนอื่นเนี่ยยิ่งยากไปเลยนะท่านจึงต้องรู้จักตัวเอง เมื่อเรารู้จักตัวเองเนี่ยเราก็จะได้ทำงานเราจะได้ดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามอัตลักษณ์อัตลักษณ์คือหมายความว่าเป็นเอกลักษณ์เอกสิทธิ์นะ เป็นวิถีของเรานะแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราเป็น เอกสิทธิ์ เป็นอัตลักษณ์ของเราแล้วจะทำอะไรตามใจก็ไม่ได้นะครับเราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็รู้จักที่จะมีเมตตา มีความดีแล้วก็มีน้ำใจแก่ผู้อื่นด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่น เราต้องรักษาจริยธรรมให้ดีนะครับ ถ้าหากว่าเรามีอัตลักษณ์เราค้นพบตัวเองแล้วแต่เราไม่มี จริยธรรมที่ดีเราก็ไม่สามารถช่วยใครได้ไม่พอนะครับใครก็ไม่อยากคบกับเราด้วยเหตุนี้เองอัตลักษณ์ต้องบวกกับจริยธรรมคุณธรรมความดีจะต้องไปด้วยกันนะ คนที่ค้นพบตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีค่า เป็นจุดสำเร็จในชีวิตพอเราค้นพบตัวเองนะครับไม่จำเป็นว่าต้องมีเงินเยอะไม่จำเป็นว่าต้องมีตำแหน่งสูงแต่ว่าเรามีความสุขเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เราเป็นได้ทำในสิ่งที่เราทำนั่นแหละมีความสุขที่สุดละ เราวัดจำนวนหรือว่าวัด ชื่อเสียงไม่ได้นะครับเพราะว่าคนมีชื่อเสียงหลายคนก็มีความสุขนะ เคยอ่านประวัติของมาดอนน่าที่เป็นนักร้องในอดีตนะครับที่ดังเขาบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยใจจริงถ้าจะมีความสุขที่สุดเนี่ย เขาอยากจะเป็นแม่ของลูกเท่านั้นเอง นะไม่อยากอยู่ในโลกแห่งมายาคติเหล่านี้ ก็จึงอยากจะหนุนใจนะครับว่าเราต้อง รู้จักตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นเราเราก็จะมีความสุขนี่คือเคล็ดลับที่1นะครับ เคล็ดลับที่2ขอให้เราทั้งหลายตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นการเริ่มต้น เป็นการที่จะ ก้าวไปก้าวต่อก้าวชีวิตก็เหมือนกันกับการไต่ภูเขานะครับเราสามารถไปปักธง ขึ้นไปบนภูเขายอดนี้แล้ว เราก็ต้อง ไต่ขึ้นไปอีกลูกหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าเมื่อทำความสำเร็จสิ่งนี้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจบตรงนี้แล้วเราก็ต้องเริ่มทำสิ่งใหม่ต่อไป ดังนั้นชีวิตมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับว่าทำสำเร็จตรงนี้ แล้วก็จบแล้วพอแล้ว ในชีวิตของเรานั้น ชั่วชีวิตนะครับจะต้องมี โอกาสจะต้องมี คนที่ต้องพบจะต้องมีสิ่งที่ต้องทำมันไม่ได้จบแค่นี้ แต่ขอให้จำอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีสิ่งใหม่ๆมาเสมอเราต้องพร้อมที่จะเผชิญกับมัน มันจะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมันจะมีสิ่งที่ เกินคาดหมายเพราะพระเจ้าเนี่ยทรงสร้างชีวิตเรามานะครับเพื่อเผชิญภัยไปกับพระองค์เผชิญภัยไปกับพระพรของพระเจ้าเผชิญภัยไปกับน้ำพระทัยของพระเจ้าดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนั้นมันมีทั้งบทเรียนมีทั้งการ ขัดเกลาชีวิตมีทั้ง ตราประทับประสบการณ์ที่พระเจ้าจะให้เราและมันจะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นก็คือว่า ชีวิตเรานั้นก็จะใกล้ลิขิตที่พระเจ้ากำหนดไว้คือความสำเร็จความรุ่งโรจน์และความสุขและจบดีในอนาคต เราจึงต้อง ไม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดแล้ว เราพอแค่นี้แล้ว สำเร็จแล้วไม่ใช่นะครับ ในช่วงวัยเด็กความสำเร็จก็แบบหนึ่ง ในช่วงวัยรุ่นความสำเร็จก็แบบหนึ่งในช่วงมีครอบครัวความสำเร็จก็แบบหนึ่งในช่วงการทำงานความสำเร็จก็แบบหนึ่งในช่วงบั้นปลายชีวิตความสำเร็จก็แบบหนึ่งก็หมายความว่ามันต้องมีการ เรียนรู้ พัฒนาก้าวต่อก้าวไม่อยู่กับที่ ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้สร้างเรามานะครับเพื่ออยู่กับอดีต บางคนไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าเพราะว่ามีอดีตขัดขวาง บางคนไม่สามารถที่จะก้าวไปสูงกว่านี้นะครับเพราะว่ามีบางอย่างทวงให้ต่ำลงฉุดให้ต่ำลงเนี่ยเราต้องมี ชีวิต ที่มีความตั้งใจจะมีชีวิตมีความตั้งใจที่จะก้าวหน้ามีความตั้งใจนะครับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็เผชิญไปข้างหน้านี่คือเคล็ดลับที่2นะเคล็ดลับที่3นะครับ ขอให้เราทั้งหลายเนี่ยอย่าไปยึดติดกับมัน คือบางครั้งชีวิตเราเนี่ย ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ และการยึดติดเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะรับสิ่งใหม่ได้ เราไม่สามารถที่จะจับอะไรใหม่ๆได้ถ้ามือของเรา ยัง จับสิ่งเก่าไว้ ด้วยเหตุนี้เอง เราจึงต้อง มีความ ใจกว้างให้กับตัวเองนะครับว่า เป็นธรรมดา จะมีคนไปจากชีวิตของเรา แต่อย่าลืมนะครับตราบใดมีชีวิตอยู่ก็จะมีคนดีๆเข้ามา หรือมีบางสิ่งบางอย่างต้อง สูญเสียไป แต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะประทานให้กับเราเพราะชีวิตของเรานั้นอยู่ภายใต้พระคุณความรักพระเมตตาของพระเจ้า เราจึงต้อง อย่ายึดติดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีวาระในชีวิตนะครับ พี่น้องดูนะครับ แม้กระทั่งธรรมชาติก็มีวาระของมัน ดวงอาทิตย์มันมีวาระที่จะขึ้นในตอนเช้า แล้วก็ มันก็จะโคจรไปอยู่ตรง กลาง ศีรษะของเราเขาเรียกว่าตอนเที่ยงเนี่ยมันจะร้อนนะครับแต่มันก็มีวาระนะครับที่จะตกในยามเย็น วาระก็ทำให้เรารู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำงานถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง นอนหลับ หรือแม้กระทั่ง ต้นไม้ หรือว่า ต้นข้าว คนไทยจะคุ้นเคยกับการกินข้าวนะ ก็มีฤดูกาลที่จะ พรวนดินแล้วก็หว่าน เมื่อหว่านแล้ว ก็ต้องมีวาระเวลาที่จะ รดน้ำ เมื่อมันถูกรดน้ำ ข้าวมันก็เจริญเติบโต จนเป็นตัวข้าวเป็นรวงขึ้นมาก็มีวาระที่จะเก็บเกี่ยวดังนั้นชีวิตมันมีวาระเมื่อชาวนาเขาเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับเขาก็จะมีเวลาที่จะสีข้าวนะแล้วก็ ฝัดร่อนเอาตัวข้าวมาแล้วก็เอาแกลบทิ้งไป จากนั้นเขาก็ต้องเริ่มใหม่อีกนะครับก็คือ พรวนดิน นะแล้วก็หว่าน แล้วก็รดน้ำ แล้วก็เก็บเกี่ยวเห็นไหมครับว่าชีวิตเนี่ยมันมีวาระ เราต้อง เดินให้ตรงกับวาระด้วยนะครับบางคนนี่ไม่อยู่ในวาระ ถึงเวลาต้องหว่านเขาก็ขี้เกียจนะครับเขาไม่หว่าน ถึงเวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวเขาจึงไม่มีข้าวที่จะไปเก็บเกี่ยวเพราะว่าเขาไม่ได้หว่าน ดังนั้นเวลาหว่านจงหว่าน เวลารดน้ำจงรดน้ำ การดำเนินชีวิตในวาระจึงเป็นสิ่งสำคัญมากชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับมีวาระที่จะ เริ่มต้นมีวาระที่จะ สิ้นสุดเราจึงต้องอยู่ในวาระ ซึ่งหลายครั้งนะครับถ้าเราไม่อยู่ในวาระ ไม่อยู่ในเวลา ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถึงเวลานอนเราไม่นอนถึงเวลา ตื่นเราไม่ตื่นกลางวันเราไม่ทำงานเรานอนกลางคืน นะครับเราทำงาน โดยที่ เราไม่ยอมนอนสุขภาพเราก็เสีย ก็เช่นเดียวกันนะครับมีวาระพักผ่อนมีวาระทุ่มเทมีวาระเรียนรู้มีวาระไตร่ตรอง มีวาระที่จะ พัฒนาแล้วก็ต้องรู้วาระชีวิตนะครับก็เหมือนกับคนหนุ่มสาวเนี่ย มีวาระที่ จีบเป็นแฟนกันมีวาระที่จะแต่งงานมีวาระที่จะมีลูกมีวาระที่จะ แก่เฒ่า ซึ่งจะต้อง มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงและตรงนี้รวมไปถึงว่าการพักผ่อน การทานอาหาร สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สอนให้เรารู้ว่า วาระนั้น จะช่วยให้เรารู้จัก ในการที่จะมีระบบมีระเบียบมีวินัยดังนั้นคนไม่มีวินัยที่จะเสียเปรียบนะครับ เรามีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันน่ะประธานาธิบดีทรัมป์ก็มี24ชั่วโมงวลาดิเมียร์ปูตินก็มี24ชั่วโมง นายกรัฐมนตรีก็มี24ชั่วโมงเราก็มี24ชั่วโมงแต่ทำไม24ชั่วโมงบางคนนั้น ทำสิ่งต่างๆได้อย่างมากมายแล้วก็อยู่ในความสมดุลแต่ทำไม24ชั่วโมงของบางคนนั้นไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีวินัยเขาไม่รู้วาระเวลา มีวาระที่จะ เร่งมีวาระที่จะหยุดมีวาระที่จะไต่ตองจำไว้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีวาระแล้วก็ อย่าไปยึดติดกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งสำคัญที่สุด เราจำเป็นมาก ที่จะต้องอดทน ใจเย็น แล้วก็ดูเวลาดูวาระนะครับ แล้วก็เคล็ดลับสุดท้ายก็อยากจะหนุนใจเราก็คือ เราจะต้อง มุ่งมั่น พี่น้องสังเกตนะครับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่มีใครทำปุ๊บสำเร็จเลยนะครับบางคนกว่าจะมาสำเร็จเนี่ยผ่านไป10ปี20ปีบางคนกว่าจะสำเร็จนะครับใช้เวลาต้อง30ปี ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมี การพิสูจน์ทั้งสิ้นและพี่น้องรู้ไหมครับว่า ยิ่งลำบากมาก ยิ่งกดดันมาก ยิ่งเรียกพลังความแข็งแกร่งแล้วก็สร้างเราให้เจริญเติบโต อย่ากลัวนะครับที่จะต้อง อดทน อย่ากลัวที่จะต้อง บากบั่น เพราะว่า เรามีพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เหมือนอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า มีวาระตกต่ำก็ต้องเรียนรู้มันว่าการตกต่ำนั้นเพราะอะไรเขาน่าจะได้ไม่ทำมีวาระที่จะรุ่งโรจน์ก็ต้องเรียนรู้อีกว่า อย่าลืมตัว และจงรักษามิตรไว้ ด้วยเหตุนี้เองชีวิตเราจึงมีทุกวาระเพื่อจะได้เรียนรู้ในการเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ในการที่จะ เสริมสร้างเป็นพระพรแก่ผู้อื่นเพื่อวันหนึ่งมาเราอายุมากขึ้นนะครับ เราจะเป็นปูชนียบุคคล เป็นสมบัตินะ ของที่ทำงานเป็นสมบัติ ของอาณาจักรพระเจ้า เพราะว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ดังนั้นความอดทน จะช่วยให้เราที่จะฟันฝ่าไปได้ ความอดทนนี่เป็นเคล็ดลับที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเพราะหลายคนเนี่ยไม่ทน หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันจะไม่เกินกำลังเราเพราะพระเจ้าก็สัญญาไว้ว่า พระเจ้าเนี่ยจะไม่ให้เราถูกทดลองเกินกำลังของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญมากนะครับ ผมอยากจะ เอาชีวิตของบุคคลหนึ่งมาหนุนใจเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาเป็นคนที่ มีความ มานะ อดทนพยายามรอคอยไม่หมดหวัง คนนั้นก็คืออับราฮัมลินคอล์นนะ อับราฮัมลินคอล์นนี้มีชีวิตที่น่าสนใจนะครับ เขา ประกอบธุรกิจล้มเหลวเนี่ยในปี 1831 ต่อมาในปี 1832 เขา พ่ายแพ้การเลือกตั้ง ต่อมาธุรกิจของเขาก็ล้มเหลวอีกในปี 1833 และต่อมานะครับในปี 1834 เขาได้รับเลือก ตั้งเข้าไปในรัฐสภา ต่อมาในปี 1835 คนรักตาย ต่อมาในปี 1836 เขาเป็นโรคประสาทนะครับประสาทเขาเสื่อม ต่อมานะครับในปี 1838 เขาก็พ่ายแพ้ในการเลือกตั้งเป็นประธานสภาของสหรัฐอเมริกา และปี 1840 เขาก็ไม่ได้รับเลือกตั้งอีกนะครับ และในปี 1843 เขาก็สมัครแต่ไม่ได้รับ การเลือกเป็นพนักงานที่ดิน และ ในปี 1845 เขาได้รับเลือกตั้งเข้าสภาคองเกรส และต่อมาปี 1855 เขาก็ไม่ได้รับเลือกอีกนะครับ ในสภาซีเนต และ ในปี 1856 เขาก็สมัครแต่ไม่ได้รับเลือกเป็น รองประธานประธานาธิบดี จนต่อมาปี 1860 เขาจึงได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริการวมแล้ว 30 ปีนะครับ ผ่านการล้มเหลวด้านธุรกิจพ่ายแพ้คนรักตายเป็นโรคประสาท แล้วก็ถูกปฏิเสธ ดังนั้นชีวิตของท่านตราบใดยังไม่ถึง30ปีอย่าพึ่งที่จะ ท้อแท้ พี่น้องสังเกตดูนะครับคนที่พระเจ้าใช้แต่ละคนนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความอดทนเป็นพิเศษ โมเสสเนี่ยอดทนตั้ง40ปีนะครับกว่าพระเจ้าจะใช้ ดาวิดเนี่ยต้องไปอยู่ในป่านะครับ โอ้เกือบจะ10ปีอ่ะ ดังนั้น ท่านทั้งหลายถ้าหากว่า มีความทุกข์ยากลำบากแค่ไหนนะครับ อย่าท้อแท้ เพราะว่าคนที่ทุกข์ที่สุดก็จะเป็นคนที่ พระเจ้า ใช้มากที่สุดเพราะเขาผ่านการหลอมแข็งแกร่งอย่างพี่น้องยกตัวอย่างนะครับถ้าหากว่าเราจะ ให้คน ขับแท็กซี่ หรือว่า ขับรถรับจ้างนะครับอันนี้ไปเรียนไม่กี่เดือนก็เสร็จนะครับแต่ว่า ถ้าจะให้เขาขับ เครื่องบินเนี่ย โอ้อันนี้ต้องฝึกเป็นปีนะครับการขับเครื่องบินเนี่ยเพราะว่าจะต้องมีดิจิตอลมี สมองกลมีคอมพิวเตอร์มีเรดาร์โอ้ยากนะครับ แต่ถ้าหากว่า จะฝึกที่เขาจะต้องขับยานอวกาศเนี่ยต้องฝึกอีกนานเลยนะครับก็เหมือนกับว่า ฝึก ทหาร ทั่วไป ก็ไม่ต้องฝึกมากไม่กี่เดือนแต่ว่าจะฝึกนายพันนะครับก็ต้องฝึกนานกว่านี้แต่หากว่าจะฝึกนายพลนะครับ ต้องเรียนรู้ทุกรูปแบบทุกอย่าง ด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าจะฝึกท่านนะครับ เพราะว่าพระองค์จะฝึกท่านให้เป็นนายพล